เมื่อพูดถึงนักแสดงฮอลลีวูดหญิงที่มีชื่อเสียงที่สุด หลายคนคงมีนักแสดงที่ชื่นชอบอยู่ในใจกันอยู่แล้ว แต่ด้วยภาพยนตร์และรายการทีวีที่มีมากขึ้น ทำให้การแจ้งเกิดของดาราเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อย่างไรก็ตามนักแสดงหญิงยอดนิยมบางคนในปัจจุบัน อาจจะดูว่าอยู่ในกระแสมานานแล้ว และดูเหมือนว่าจะยังร้อนแรงอยู่เรื่อยๆ ในขณะที่บางคนก็เริ่มที่จะเงียบๆไป หรือมีดาวดวงใหม่ที่เปล่งประกายแสงขึ้นมา และวันนี้เราจะมาพูดถึง หก นักแสดงฮอลลีวูดหญิงที่โด่งดังที่สุดในโลก หนึ่ง สการ์เลตต์ โจแฮนสัน สการ์เลต อิงกริด โจแฮนสัน เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นนักแสดงและนักร้องหญิงชาวอเมริกันสัญชาติเดนมาร์ก สการ์เลตนั้นมีชื่อเสียงจากบทบาทการแสดงในเรื่อง The Horse Whisperer ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยวัยเพียง สิบสอง ปี สการ์เลตได้รับเสียงวิจารณ์ชื่นชมไปทั่วโลกจากบท เกรซ แมคคลีน วัยรุ่นที่ประสบอุบัติเหตุจากการขี่ม้าในภาพยนตร์ของโรเบิร์ต เรดฟอร์ด จากนั้นสการ์เลตยังได้รับเสียงวิจารณ์ชื่นชม และได้รับรางวัล Upstream Prize สาขาดารานำหญิงยอดเยี่ยม จากงานเทศกาลภาพยนตร์เวนิสในภาพยนตร์เรื่อง Lost in Translation และจากนั้นก็มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงอีกหลายเรื่องจนได้รับรางวัล และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สองครั้ง และรางวัลลูกโลกทองคำอีกห้าครั้งด้วย และแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะมารู้จักกับ Scarlett Johansson ในบทบาทของนาตาชาโรมานอฟ หรือ Black Widow ในหนังซูเปอร์ฮีโร่จากค่ายมาเวลเรื่อง The Avengers ที่ทำรายได้ทั่วโลกไปหลายพันล้านดอลลาร์ ยิ่งทำให้คนชื่นชอบและหลงรัก Scarlett Johansson มากขึ้น และจะมีภาพยนตร์ Black Widow ภาคแยกที่จะมีกำหนดจะฉายในประเทศสหรัฐในวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย สอง มาโก ร็อบบี้ มาโก อิลิส ร็อบบี้ เกิดวันที่ สอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นนักแสดงหญิงชาวออสเตรเลีย ร็อบบี้นั้นเริ่มอาชีพของเธอโดยปรากฏตัวในภาพยนตร์อิสระต่างๆของออสเตรเลียในช่วงปลายคริสตศตวรรษ สองพัน ต่อมาได้แสดงภาพยนตร์ชุดชาวบ้านเรื่องเนบอลในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งทำให้เธอได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลโลกี้ สอง รางวัล หลังจากที่ย้ายไปยังสหรัฐในปี สองพันสิบหก เธอก็ได้รับบทเป็นเจนพอร์เตอร์ในภาพยนตร์โลดโผนผจญภัย เรื่องตำนานแห่งทาซาน หลังจากนั้นหนึ่งเดือนเธอก็สลัดคราบกลายเป็นเจ้าหญิงแห่งอาชญากรรมในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย ดี ซี เรื่องทีมพลีชีพมหาวายร้าย โดยได้รับบทเป็นฮาร์ลีย์ควินจอมวายร้ายที่หลายๆคนหลงรักจนโด่งดังและมีหนังภาคแยกออกมาเมื่อ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ในชื่อเรื่องทีมนกผู้ล่ากับฮาร์ลีย์ควินที่ทำรายได้ไปแล้ว สองร้อยสี่จุดเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์ทำให้มาร์โก ร็อบบี้กลายเป็นขวัญใจดาวร้ายดวงใหม่นั่นเอง สาม เอ็มมา วัตสัน เอ็มมา ชาร์ลอต ดูแอล วัตสันนั้นเกิดวันที่ สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นนักแสดง นางแบบ และนักกิจกรรมหญิงชาวบริติช เกิดในปารีสและเติบโตในออกฟอร์ดไซร์ เอ็มมา วัตสันเข้าเรียนโรงเรียนดราก้อนสกูลขณะเป็นเด็ก และเรียนการแสดงที่โรงเรียน State Coast Theatre Art สาขาออกฟอร์ด เธอเป็นที่จดจำจากบทบาทการแสดงในบทเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ ในภาพยนตร์ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ ปรากฏตัวในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ แปด ภาค ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยก่อนหน้านั้นเธอเคยแสดงเฉพาะละครในชั้นเรียนแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์ ทำให้เอ็มมา วัตสันนั้นมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ได้รับคำยกย่องและมีรายได้มากกว่า สิบ ล้านปอนด์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็มมา วัตสันแบ่งเวลาระหว่างงานภาพยนตร์กับการศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยบราวน์และวิทยาลัยวูสเตอร์ออกฟอร์ด และจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบราวน์ระดับปริญญาตรีในสาขาวรรณกรรมอังกฤษในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานนางแบบของเธอนั้นเป็นโครงการรณรงค์ของบริษัทเบอร์เบอรี่และลังโคม เธอยังช่วยออกแบบเสื้อผ้าในนามของที่ปรึกษาด้านแฟชั่นให้กับ People Tree ด้วย ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เธอได้รับเกียรติจากรางวัลแบฟตา โดยชนะรางวัลสาขาศิลปินบริติชแห่งปี ในปีเดียวกันนั้น เธอก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตสันถวไมตรีขององค์การเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ และช่วยริเริ่มโครงการรณรงค์ He for She ที่รณรงค์ให้ผู้ชายสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศอีกด้วย สี่ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ เจนนิเฟอร์ เซเรเดอร์ ลอเรนซ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นนักแสดงชาวอเมริกันที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นนักแสดงหญิงที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลก ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก และได้รับเลือกจาก Times ให้อยู่ใน หนึ่งร้อย บุคคลผู้ทรงอิทธิพลของโลก ประจำปี สองพันสิบสาม และได้รับการจัดอันดับโดย Forbes ให้อยู่ใน หนึ่งร้อย บุคคลผู้ทำเงินได้สูงที่สุดในโลก ประจำปี สองพันสิบสี่ และ สองพั พันสิบหก นอกจากนี้ยังเคยได้รับการโหวตให้เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกโดย เอฟ เอช เอ็ม ในปี สองพันสิบสี่ เจนนิเฟอร์ ลอว์เรนซ์เริ่มต้นการเป็นนักแสดงจากแสดงละครของโบสถ์คริสต์เมื่ออายุประมาณ เก้า ปี จากนั้นได้เริ่มเล่นละครเพลงของโรงเรียนจนกระทั่งเมื่ออายุ สิบสี่ ปี เธอก็ได้รับการจับตามองจากแมวมอง ในขณะที่เธอไปเที่ยวกับครอบครัวที่นิวยอร์ก และได้เซ็นสัญญาก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ลอสแองเจลิส โดยหลังจากย้ายมาที่ลอสแองเจลิสนั้นเธอก็เริ่มมีบทบาทเป็นตัวประกอบเล็กๆของรายการโทรทัศน์ จากนั้นเธอก็ได้แสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในบทบาทนักแสดงสมทบหญิงในเรื่อง Golden Party ในปี สองพันแปด และได้เก็บประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเธอได้แสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง Winter Bone เธอผู้ไม่แพ้ในปี สองพันสิบ ภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายแนวดราม่า ซึ่งภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะจากบทบาทการแสดงของเธอที่ได้รับคำชื่นชม ทั้งจากนิตยสารและหนังสือพิมพ์ ทำให้เธอนั้นได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรก ในขณะที่เธออายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามบทบาทการเป็นนักแสดงที่ถือว่าทำให้เธอโด่งดัง และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมากที่สุด ก็คือการรับบทเป็นเรเวน ดาร์คโฮมหรือมิสทีคในภาพยนตร์ชุด X-Men ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเก้า และการได้รับบทเป็นแคทนิส เอเวอร์ดีน ในภาพยนตร์ชุดเกมล่าเกม ในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า โดยเจนนิเฟอร์ ลอว์เรนซ์ ในวัย ยี่สิบสอง ปี ได้รับรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยม และได้รับรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรก จากการแสดงในภาพยนตร์ที่กำกับโดยเดวิด โอรุเซล เรื่อง Silver Lining Playbook ลุกขึ้นใหม่หัวใจมีเธอ ในปี สองพันสิบสอง ส่งผลให้เธอเป็นนักแสดงหญิงที่อายุน้อยที่สุด ลำดับที่สอง ที่ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานี้ ห้า กัล กาด็อต กัล กาด็อต วาซาโน เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นนักแสดงนางแบบชาวอิสราเอล เธอเคยเข้าร่วมกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล หรือ ไอ ดี เอฟ และประจำการเป็นเวลาถึง สอง ปี หลังจากนั้นเธอได้ลาออกและไปเข้าประกวดนางงาม จนได้ตำแหน่งมิสอิสราเอลในปี สองพันสี่ อีกด้วย โดยกาดอตเริ่มเป็นที่รู้จักจากบทจีเซล แยซา จากภาพยนตร์ชุด The Fast and the Furious ในปี สองพันเก้า และได้รับบท Wonder Woman ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาล ดี ซี ในเรื่องแบทแมนปะทะซูเปอร์แมน แสงอรุณแห่งยุติธรรมในปี สองพันสิบหก รวมถึงรับบทนำจากเรื่อง Wonder Woman และ Justice League ในปี สองพันสิบเจ็ด และกำลังจะมีภาพยนตร์ภาคต่อชื่อว่า Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่มีกำหนดจะฉายในประเทศสหรัฐในวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย หก แอนเจลีนา โจลี แองเจลีนา โจลี นามสกุลเดิม วอยซ์ และชื่อเดิมจากการสมรส โจลี พีท เกิดวันที่ สี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เธอเป็นนักแสดงชาวอเมริกันได้รับรางวัลออสการ์ รางวัลสมาคมนักแสดงภาพยนตร์และโทรทัศน์ สอง รางวัล และรางวัลลูกโลกทองคำ สาม รางวัล และด้วยรางวัลที่เคยได้รับมาอย่างมากมาย ทำให้โจลี่ยังคงเป็นดาราหญิงที่ร้อนแรงอยู่ในปัจจุบัน โจลี่ยังเป็นผู้สนับสนุนทางมนุษยธรรม และเป็นที่รู้จักกันดีในการทำงานเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย ในฐานะทูตสันถวไมตรีของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เธอได้ถูกกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีเสน่ห์ดึงดูดที่สุดในโลกอีกด้วย โดยเธอได้รับบทบาทนักแสดงนำครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องแฮกเกอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เธอยังได้แสดงในภาพยนตร์อัตชีวประวัติจึงได้รับการตอบรับอย่างสูง จอร์จ วาเลส หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเกียร์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากการแสดงใน Girl Interrupt ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โจลี่ได้รับชื่อเสียงอย่างกว้างขวางมากขึ้นหลังจากการแสดงเป็นตัวละครหญิง ลาร่าครอฟต์ ใน Lara Croft Tomb Raider ในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งได้ทำให้เธอเป็นนักแสดงหญิงที่ได้รับค่าตัวสูงที่สุดในฮอลลีวูด เธอประสบความสำเร็จทางพาณิชย์ครั้งใหญ่ที่สุดกับภาพยนตร์เรื่อง Mister and Missus Smith และกังฟูแพนด้าในปี สองพันแปด